เกรซ กาญจน์เกล้า แฮปปี้รัก 6 ปีไฮโซนิคแต่ยังไม่พร้อมแต่ง เผยแฟนวางแผนเป็นเดือนเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ ปลื้มปริ่มฉีกยิ้มไม่หุบไปเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวสายฮาเกรซ กาญจน์เกล้า หลังแฟนหนุ่มไฮโซนิคจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่กับปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 36 ปี ในธีมจ็อกมาร์ดอย่างที่เจ้าตัวนั้นชอบค่ะ แต่พอถูกถามแซวว่าหวานแหววขนาดนี้คบมา 6 ปีแล้วพร้อมแต่งเลยไหม ทำเอานักแสดงสาวรีบตอบแบบไม่คิดเลยว่าใจเย็นนะทุกคน ในวันนี้ค่ะสาวเกรซได้เผยว่าดีใจที่เขาจัดเซอร์ไพรส์เรา ตอนแรกก็เห็นเงียบๆนึกว่าไม่มีอะไร แต่เขาเตรียมงานทุกอย่างไว้เรียบร้อย เขาบอกว่าเตรียมการมาเป็นเดือนเพื่อมาเซอร์ไพรส์เราก็ดีใจที่เขาทำให้ได้ขนาดนี้ค่ะ หลายคนถามแซวว่าหวานขนาดนี้แต่งเลยไหม กับเรื่องคนถามเยอะมาก ยังค่ะ ยังไม่รีบ ตอนนี้คบมา 6 ปีแล้ว ก็มีความสุขดี แต่ยังไม่ต้องรีบมาขอค่ะ ไม่ต้องคุกเข่าตอนนี้ เดี๋ยวจะเจ็บเข่าเอาเปล่าๆ เพราะเราเองก็ยังไม่มีความรู้สึกที่อยากจะแต่ง และเราก็ยังไม่มีความคิดที่อยากจะมีลูกด้วย ยังไงก็ไม่รีบค่ะ หรือเราจะไปขอเขาเอง เขาเคยบอกกับเราว่าต้องมีเงิน 20 ล้าน หรือให้เราเอานาฬิการาคา 20 ล้านไปให้เขาแล้วเขาจะแต่งกับเรา ดูความคิดเขาเพ้อเหมือนกันอยู่นั้นเนี่ย ถึงว่าอยู่ด้วยกันได้ เอาจริงๆ เขาเพ้อกว่าเราอีกด้วยค่ะ